ยิ่งคุณนิ่งเขายิ่งร้อนรน เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน พลังงานทรงพลังมากๆ มีแต่ไพ่ Major ขึ้นมาหมดเลยนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีเมถุน เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความน่ารัก มีคนตกหลุมรัก เป็นคนที่รักใครยากนะคะ เห็นว่ามีเสน่ห์แต่ว่าเปิดใจรักใครยาก รักใครก็คือจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จนกว่าจะแน่ใจ จนกว่าจะมั่นใจ พอมั่นใจแล้วเท่านั้นคุณกระโจนหาเลยนั่นเองนะคะ แม้ว่าจะเปิดใจรักใครยาก แต่ถ้าได้รักใครแล้วก็คือรักจริงนะคะ รักจริงหลงจริงหวงจริงๆนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ตอนนี้กำลังร้อนรนนะคะ ใครที่ตอนนี้กำลังร้อนรนนะคะ เพราะว่าความนิ่งของคุณเขาคือใคร Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 8ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ 7ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ 10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมาธาตุไฟขึ้นมา4ใบเลยเนาะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงเป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิตไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆอาจจะเป็นคนที่สุดโต่งในบางเรื่องราวโดยเฉพาะการทำงานนะคะความมุ่งมั่นความตั้งใจของเขาเป็นคนที่ แทบจะไม่ประสีประสาเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่นะคะในหัวใจมีแค่งานกับงานเขาคิดว่าเขาซื่อสัตย์มั่นคงเขาจริงจังจริงใจกับคุณมากๆคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรือว่าไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรกับเขา คุณเข้าใจเขานะคะพลังงานของคนคนนี้อาจจะมีมุมอ่อนโยนอ่อนหวานมุมโรแมนติกน้อยมากๆนะคะมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานการสร้างฐานะความมั่นคงในชีวิตมากกว่า แทบจะไม่มีเรื่องราวของมือที่3หรือว่าความรักความหลงอะไรในตัวเขาเลยนะคะ เขาคิดว่าเขามีความซื่อสัตย์เขามีความจริงใจ เขามีคุณเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา คุณคงจะเข้าใจเขา เขาก็เลยเหมือนกับทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับหน้าที่การงานเลยนั่นเอง พลังงานที่ขึ้นมาอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ หากว่าคุณนิ่งอยู่ในตอนนี้สาเหตุอาจจะมาจากความบ้างานของเขา การไม่มีเวลาให้กับคุณก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเหตุผลในการร้อนรนของเขาคืออะไรนะคะทำไมเขาถึงรู้สึกร้อนรนมากๆในตอนนี้นะคะ เพราะอะไรนะคะ อยากพูดคุยนะคะ หากว่าตอนนี้นิ่งเงียบต่อกัน เขาอยากทักมา เขาอยากพูดคุย เขาอยากปรับใจ พลังงานของการทักทายนะคะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่เนาะ เป็นเหมือนหนึ่งไม้นะคะ เป็นเหมือนกิ่งก้านใบที่แตกสาขา ทำให้มันดีขึ้น เติบโตมากขึ้น พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ มีความคิดแล้วหรือว่าคิดได้แล้วในบางสิ่งบางอย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาเหตุของปัญหาของสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรัก ความผูกพัน ความจริงใจ มอบความรักนะคะ การทะเลาะ ปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามา ความไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ หากว่าคุณไม่มีเขา ชีวิตของคุณก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนั่นเองนะคะ คุณมีตัวเลือกมีทางเลือกที่เข้ามา เพราะพลังงานของคุณ The Devil กับ The Lover ก็คือมีเสน่ห์มากๆ หัวกระไดแทบจะไม่แห้งอยู่แล้วนะคะ คืนดีนะคะ สี่ไม้นะคะ ปรับความเข้าใจ กลับมารักกัน กลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิม เขาร้อนรนหัวใจ หากว่าตอนนี้คุณนิ่งคุณเงียบจากเขา โดยเฉพาะหากว่าสาเหตุมาจาก ตัวเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ ไม่ค่อยมีเวลาจะสนใจถามไถ่คุณ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่คุณนิ่งคุณเงียบ เขารู้แล้วนะคะ เขาร้อนรนแล้วนั่นเองนะคะ อยากพูดคุย อยากปรับใจ ทักทาย ปรับความเข้าใจ กลัวจะสูญเสียคุณไป กลัวจะมีใครคนอื่น เข้ามาแทนที่ เข้ามาทำความสนิทสนมแล้วก็ดูแลคุณได้ดีกว่าเขา พลังงานของเขาก็เลยร้อนรนมากๆ กลัวที่จะเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะตัดใจจากเขา ปล่อยมือจากเขานั่นเองนะคะ ความร้อนรนในใจเขาเกิดจากความกลัวนั่นเองนะคะ กลัวจะไม่ได้โอกาสจากคุณอีก กลัวจะสูญเสียคุณไปจริงๆนั่นเองนะคะ